สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.สมพร กันทราดุษฎีเตรียมชัยศรีเป็นข้าราชการเกษียณและก็เป็นอดีตหัวหน้าภาควิชาการพยาบาลสาธารณสุข คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ ก่อนเกษียณก็มาทำงานที่ภาควิชาอาชีวนามัยและความปลอดภัย คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งตลอดชีวิตการทำงานของดิฉันอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นเวลา 37 ปีการคิดค้นตัวสมาธิบำบัด SKT เพื่อนำมาใช้ในเรื่องการเยียวยาสุขภาพรวมทางการดูแลผู้ป่วยลองโควิดซึ่งมีการระบาด 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลองค์ความรู้ตรงนี้เกิดจากเขาเรียกว่าเป็นที่สุดก็จะเป็นสัมมิตก็คือสุดยอดตัว S เนี่ยนะคะมาจากทั้งหมด 9S นะคะ 9K แล้วก็ 9T ในตัวที่บอกว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินบอกว่าแล้วตัว S ทั้ง 9S 9K 9T เนี่ยมันนำไปสู่อะไรถ้าเป็นพูดภาษาทางการปฏิบัติทางศาสนาก็แปลว่าเป็นเปรียญธรรมนะคะจบเปรียญธรรม9ประโยคของการปฏิบัติสมาธิบำบัด SKT ตัว S เนี่ยนะคะที่บอกว่ามีทั้งหมด 9S อ่ะท่านหลายคนก็คงไม่เคยได้ยินว่ามันเกิดจากอะไรบ้าง S ที่1เนี่ยมาจากคำว่า สิทธัตถะก็คือเอาองค์ความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะคะมาทำการเป็น S ตัวที่2 S ตัวที่2ก็คือแปลว่า องค์ความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ขั้นสูงนะคะเป็นวิทยาศาสตร์ที่บางเรื่องก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าทดสอบได้เพราะว่า สูงเกินกว่าที่วิทยาศาสตร์จะไปแตะได้เราก็เลยใช้คำว่า S ตัวที่2เป็น science แปลว่าวิทยาศาสตร์ที่เป็นองค์ความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะและตัวที่3ก็คือเอามาสังเคราะห์นี่ก็คือเราใช้คำว่า S ตัวที่3แปลว่า synthesis ก็คือสังเคราะห์เพราะฉะนั้นการสังเคราะห์นี้ใช้เวลานานเพราะฉะนั้นตัวสมาธิบำบัดใช้เวลาในการค้นคว้าในการอ่านวิจัยไม่ต่ำกว่า 4,000 เรื่องนะคะแล้วก็อ่านเขาเรียกว่าตำราทางศาสนาไม่ใช่ของพุทธอย่างเดียวก็ทั้งพุทธคริสต์อิสลามแล้วก็วิธีการทางศาสนาในโลกมนุษย์ที่มีเนี่ยนะคะถูกสังเคราะห์ออกมา เพื่อที่จะให้ได้เป็น ตัว K นะคะ เดี๋ยวเราเล่าต่อไป ส่วน S ตัวที่ 4 มาจากคำว่าสิรินธรคือ สมเด็จพระเทพนะคะ เพราะว่าพระองค์ท่านทรงตรัสไว้เมื่อนานมาแล้วนะคะ ว่าอยากให้ทำสมาธิเนี่ยเอามาใช้ในการเยียวยาสุขภาพ เพราะฉะนั้นพระองค์เป็นหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจในการที่ทำให้อาจารย์สมพรนะคะได้คิดค้นแล้วก็เป็นวิธีการที่จะเอามาใช้ในเรื่องการดูแลสุขภาพในโรงพยาบาล ตัวที่ต่อไปก็คือ S ตัวที่ 5 แปลว่า synergy เพราะฉะนั้นเวลาที่จะสังเคราะห์แล้วก็นำให้เกิดประโยชน์เนี่ยจะต้องมีการนำองค์ความรู้ทั้งหลายเนี่ยเข้ามาสกัดเอามา เขาเรียกว่าทำทุกเรื่องเพื่อที่จะให้ได้ผลออกมาเนี่ยนะคะ แล้วตัวที่ S ตัวที่ 6 เนี่ย อาจจะเป็นชื่ออาจารย์สมพรที่แบบว่าเป็น S ตัวที่ 6เนี่ยค่ะสมพรเนี่ยซึ่งแปลมาจากแปลว่าการสวดมนต์การ ขอพรแปลว่า blessing ในสิ่งที่ดีงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจเป็นหนึ่งในของตัว S ตัวที่ 6 ส่วน S ตัวที่ 7 เราก็ใช้แบบว่าทำไงเราถึงจะให้ตัวนี้เกิดความยั่งยืนคงทนอยู่ได้ ก็แปลว่า sustainability ก็คือทำให้เกิดความยั่งยืนว่าตัวสมาธิบำบัดเนี่ยต้องให้เกิดความยั่งยืน แล้วก็เป็นปรัชญาของพ่อหลวงร.9ก็คือ sufficiency ก็คือพอดี พอเหมาะแล้วก็พอควร และท้ายที่สุดสิ่งสำคัญตัวสมาธิบำบัด S ตัวที่ 9เนี่ยก็คือจะต้องเป็นเขาเรียกว่า safe self ก็คือ S แปลว่าก็คือตัวเองเนี่ยดูแลตัวเองได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นก็คือใช้ดูแลตัวเอง อันนี้เป็นทั้งหมดมาจากคำว่า 9S ที่จะไปสู่ที่เป็น summit นะคะ ส่วนตัวK 9K เนี่ยนะคะที่เป็นที่มาเนี่ยตัว K ที่บอกว่าเป็นต้องคือต้องรู้นะคะใช้คำว่า knows นะคะพวกนี้จะต้องเป็น knowledge เพราะว่า knowledge จะแปลว่าคือมี es อยู่ด้วย องค์ความรู้ในองค์ความรู้มาจากตรงไหนก็คือองค์ความรู้ที่เราได้มาจากทั้งหมด 9 9S ที่เราบอกว่าเราเริ่มต้นอะเอามาได้ยังไงนะคะ จากงานวิจัยจากการค้นคว้านะคะ K ตัวที่ 1คำว่า knowledge เนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องมีความเข้าใจ ต้องรู้ต้องมีความเข้าใจ ถ้าเป็นภาษาก็คือต้องรู้จักรู้จำรู้จริง แล้วก็รู้แจ้งในองค์ความรู้ตัวนี้เป็น K ตัวที่ 1 K ตัวที่ 2เนี่ยมาจากคำว่า King Rama นายก็คือพ่อหลวงร.9นะคะ เป็นปรัชญาที่เราเอามาใช้ปรัชญาของพระองค์ท่านก็คือเศรษฐกิจสุขภาพพอเพียงก็เพราะนั้นก็คือเป็น King Rama 9 Philosophy ส่วน K ตัวที่ 3เนี่ยเป็นมาจากคำภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษที่ว่า Caron แปลว่าความสมบูรณ์แบบในการที่จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าความงดงามในเรื่ององค์ความรู้เนี่ยนะคะแล้วทำไงที่จะทำให้เกิดความสมบูรณ์แบบ ส่วน K ตัวที่4แปลว่าเมื่อได้ตรงนี้มาท่านจะต้องสามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้ เก็บเอาไว้เป็นสำหรับเผื่อแผ่เอาไว้ให้แผ่นดินเอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้ได้ชาติศาสนาทุกเผ่าพันธุ์เนี่ยสามารถที่จะนำเอาองค์ความรู้ตัวนี้มาเรื่องดูแลสุขภาพส่วน K ตัวที่5เนี่ยแปลว่า key นั่นก็คือตัวกุญแจนะกุญแจนี้ก็คือจะต้องสามารถที่จะเอาไว้เป็นตัวที่ปิดเปิด องค์ความรู้ในเรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยต้องเป็นเขาเรียกว่ากุญแจตัวที่5ในเรื่องในการปฏิบัติเพราะฉะนั้นในตัว SKT ทุกตัวเนี่ยจะมี key เสมอเป็น key นะคะส่วนตัวต่อไป K ตัวที่6แปลว่าคาย แปลว่าเราให้เราเรียกว่าเป็นความเมตตากรุณาเลยนะคะซึ่งตรงนี้พ่อหลวงร.9ของเราก็บอกว่าท่านประทานทุกเรื่องให้เป็นความเมตตากับพวกเราส่วน K ตัวที่7เนี่ยคือโคน KOAN แปลว่า enlightenment แปลว่าฝึกแล้วทุกคนจะต้องไปไงคะประสบในสิ่งที่สุขสงบไปสู่ที่เขาเรียกว่าได้เห็นสิ่งที่ดีงามทำให้ชีวิตเนี่ยรุ่งโรจน์ทำให้ชีวิตเนี่ยนะคะอยู่อย่างมีคนที่มีสุขภาวะส่วน K ตัวที่8นะคะแปลว่าคาฮูน่าเนี่ยหลายคนคงจะไม่เคยได้ยินถ้าหลายคนที่บอกว่าคาฮูน่าคืออาจจะเคยได้ยินว่า psychedelic ก็คือเป็นเรื่องของการอาจจะเป็นเรื่องของการสะกดจิตเป็นเรื่องของการที่ทำให้เพราะกลไกของการปฏิบัติ ตัวที่เป็นสมาธิ SKT เนี่ยหนึ่งของการตรงนั้นก็คือศรัทธามันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิด มีการสะกดจิตอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นในทุกศาสนามีบทตัวนี้เสมอหลังจากที่เราสังเคราะห์ออกมาส่วน K ตัวที่9นะคะจะต้องมีอันตัวสุดท้ายก็คือเป็น keynotes ก็คือจะต้องมีหลักการจะต้องมี เขาเรียกว่ามีหัวใจมีแก่นขององค์ความรู้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัว K นะคะ 9K ที่จะเข้าไปสู่ว่าในองค์ความรู้จาก S9 ก็เป็น K9 แล้วเราก็มาเป็น T T นี่ก็คือเราจะต้องมีการเขาเรียกว่าเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อให้กับคนอื่นต่อไป T นั้นก็มาจาก 9T ด้วยกัน T ที่เป็น transferring เนี่ยแปลว่าการเขาเรียกว่าให้โดยไม่มีขอบเขตจำกัดให้ทุกชาติทุกศาสนาทุกเพศทุกวัยให้ทุกคนมีความรู้ให้ทุกคนที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นยากดีมีจนจะมีเกียรติยศเกียรติศักดิ์อยู่ตรงไหนก็ตามเพราะว่าในองค์ความรู้ตรงนี้ที่เราสกัดมาทุกคนมี10ยกกำลัง24แสนไม่มีใครเหนือกว่าใครแม้กระทั่งสมเด็จบรมครูซึ่งท่านเป็นผู้เป็นปรัชญาในเรื่องของเจ้าชายสิทธัตถะท่านก็มี10ยกกำลัง24เซลล์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาการจะถ่ายทอดเราจะต้องให้เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้น T ตัวที่1แปลว่า taciturn แปลว่าเราจะต้องเวลาปฏิบัตินี้จะต้องอยู่ในความเขาเรียกว่า เงียบพอดีนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายทำอะไรที่มันง่ายๆนะคะทำอะไรที่มันง่ายๆเป็นเขาเรียกว่าในวิถีชีวิตประจำวันของมนุษย์เนี่ยนะคะอยู่ในที่ที่เราแบบว่าเราพอใจพอดีพอเหมาะในการที่จะปฏิบัติส่วน T ตัวที่2เนี่ยจะต้องมีการ tactile เนื่องจากมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีการเคลื่อนไหวอยู่นิ่งๆไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการเขาเรียกว่า มีการเคลื่อนไหวแต่การเคลื่อนไหวตัวนี้จะต้องเป็นเขาเรียกว่าอ่อนโยนนะคะเป็นเซนส์ที่จะต้องอ่อนโยนก็เป็นเรื่อง ของการที่จะต้องรับรู้ในเรื่องของแหล่งที่จะได้มาเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็น T ตัวที่2ก็คือเป็นเรื่องของ mechanoreceptors นะคะที่บอกว่า transferring ตัวนี้ T ตัวที่3เนี่ยมาจากคำว่า ชาดีหรือว่าอาจจะเป็น เราบอกว่าจะต้องมีการทำปฏิบัติไอ้พวกนี้จะต้องช้านะคะช้าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็จะต้องมีเหตุและปัจจัยก็คือปฏิบัติไปนี้จะต้องได้รับผลได้ทันทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นตัวสมาธิบำบัดก็คือใครทำก็คือใครได้นะคะเป็นปัจเจกเหมือนปรัชญาทางศาสนาแล้วก็ทีตัวที่4เนี่ยนะคะเป็นชาวโลยีก็คือเป็นวิทยาการก็คือจะต้องมีทำอะไรที่แบบว่าถึงจะทำอะไรที่เป็นซ้ำๆอย่างเช่นเรานำองค์ความรู้ทางศาสนาเนี่ยเข้ามาสังเคราะห์เข้ามาวิเคราะห์เข้ามาสกัดใหม่เนี่ยแต่องค์ความรู้ซ้ำๆเนี่ยก็จะต้องเป็นองค์ความรู้ที่เขาบอกว่า เป็นสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาใหม่ได้ ให้เป็นเรื่องซ้ำๆเป็นเรื่องเดิมๆเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นนวัตกรรมในเรื่องของการเยียวยาในเรื่องของการดูแลสุขภาพ T ตัวที่5ก็คือ temperamental ก็คือจะต้องมี สามารถที่จะทำให้เขาเรียกว่า ร่างกายในร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอารมณ์เพราะฉะนั้นก็ตรงกับศาสนาเพราะฉะนั้นมันเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำงานของ10ยกกำลัง24เซลล์ในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางระบบประสาทส่วนปลายระบบประสาทอัตโนมัติเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ฝึกแล้วอารมณ์ก็จะ ดีขึ้น T ตัวที่6ก็คือ tenacious แปลว่าก็คือจะต้องฝึกแล้วถ้าเผื่อว่าใครไม่ปฏิบัติเหมือนกับที่พ่อหลวงท่านบอกว่าคือสอนใครแล้วใครไม่ทำท่านก็จะอุเบกขาเพราะฉะนั้นเราต้องมีศรัทธาต้องมีความมั่นคงต้องมีความต่อเนื่องก็คือเป็น T ตัวที่6ส่วน T ตัวที่7ก็คือเป็น tenuous แปลว่าจะต้องเป็นคนที่แบบฝึกแล้วเนี่ยจะทำให้คนนี้มีความอ่อนโยนนะคะ เวลาถ่ายทอดเนี่ยไม่ใช่ทำด้วยความอยากทำด้วยอะไรเงี้ยต้องให้ด้วยความอ่อนโยนให้ด้วยความเมตตาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งเข้าไปถึง T ตัวที่8ถ้าเราทำได้ T ตัวที่7ได้เนี่ยก็จะเกิดคำว่า therapeutic แปลว่าการเยียวยาซึ่งจะได้ผลดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับS เขาเรียกว่า S9S นะคะ K 9 ตัวแล้วก็กว่าจะมาถึง K ที่เป็น K ที่8เนี่ยจะต้องมีการฝึกต่อเนื่องแล้วท้ายที่สุด ที่เราจะไปถึงสุดยอดของผลลัพธ์ของการได้สมาธินะคะผลของการฝึกสมาธิบำบัด SKT เนี่ยเราจะต้องมี threshold ก็คือจะต้องมีระดับของ จุดตรงนั้นในแต่ละจุดนั้นด้วยเหตุนี้ตัวสมาธิบำบัด SKT จึงถูกออกแบบให้ขึ้นเป็นระดับระดับระดับ ถ้าระดับที่ 1ทำได้เท่าไหนระดับที่ 2ทำได้เท่าไหนเราจนถึงระดับที่ 10 ตอนนี้เรามี SKT 1จนกระทั่งถึง SKT 10 เพราะฉะนั้นผู้ที่ฝึกในระดับต้นๆในเลขต้นๆก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันโรคส่วนคนที่อยู่ในระดับกลางๆก็จะเป็นเรื่องของการกักกันไม่ให้เกิดโรคส่วนคนที่ใช้เลขสูงๆตั้งแต่ 5 6 7 8 9 10 อะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขการเยียวยาเพราะฉะนั้นตัวสมาธิบำบัด SKT จึงมีที่ไปและที่มา ที่จะไปถึงที่สุดของที่สุดขององค์ความรู้ที่ได้จากทุกศาสนาที่ได้จากปรัชญาของพ่อหลวงร.9 มาจากทั้งหมด 9 S 9 K แล้วก็ 9T เพื่อที่จะก้าวไปสู่คำว่า Summit of Therapeutic หรือ Summit of Healing นี่คือที่มาของ คำนิยามสมาธิบำบัด SKT ค่ะ จะบอกว่ามีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์สูงสุดวันนี้ก็จะมาขออนุญาต นะคะ บันทึกไว้ในห้องสมุดเอาไว้ในแผ่นดินว่าประโยชน์ของตัวสมาธิบำบัด SKT 9S 9K 9T เนี่ยเอาไว้ทำอะไรบ้าง ตัวสมาธิบำบัดมีทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด10เทคนิค 10 เทคนิคแต่ว่าในแต่ละเทคนิคเนี่ยก็จะมีประโยชน์ การนำไปใช้ในเรื่องของ therapeutic ที่เป็นตัวหนึ่งของตัว T ก็คือการเยียวยาสุขภาพเนี่ยต่างกันขึ้นอยู่ กับ ระดับขั้น ซึ่งเล่มหน้าเราก็คงจะพูดถึงว่าในแต่ละขั้นเนี่ย นะคะ มีระดับยังไงแต่วันนี้เราเอาประโยชน์ก่อน ในตัวที่เป็นสมาธิบำบัดที่เป็น SKT 1นี่นะคะ เราก็ใช้ในเรื่องของการลดความเครียด ซึ่งตอนนี้มันเข้ากับสภาวะที่เราจะต้องเผชิญอย่างเช่น โควิด -19 เนาะความเครียดเรื่องเศรษฐกิจความเครียดตั้งเยอะแยะเลยป้องกันลดไข้นะคะ อาการไข้ที่เราบอกว่ากำลังเผชิญใช้ในเรื่องของการลดการเกร็งชักเกร็งใช้ในหญิงตั้งครรภ์ซึ่งเราบอกว่าโอ้ยนี่บอกว่ามีคลื่นไส้อาเจียนแล้วความดันสูงนะแล้วก็จะมีการแท้งเราก็ยังใช้อยู่ในโรคภูมิแพ้ แล้วก็ เราก็ใช้ในเรื่องการป้องกันโรคนะคะ เป็นเรื่องการป้องส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการป้องกันโรค พบว่ามีสารเคมีทั้งมากมายที่เราสามารถที่จะปรับให้พอดีได้ ซึ่งเป็นสารเครียดทำให้เรา ปวดหัว ทำให้เราปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทำให้เรานอนไม่หลับ ทำให้เราเป็นตะคริวทำให้เด็กที่มีไข้มีอาการชัก ทำให้คน หลงหลงลืมลืมนะความจำไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราฝึกเทคนิคที่1เนี่ยจะช่วยลดอาการ ได้เป็นอย่างดี เพื่อลดความดันแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในเลือดได้ด้วย ในกรณีที่ คนที่มีปัญหา นะคะเส้นเลือดตีบ คนที่มีปัญหาเรื่องการอุดตัน เราก็สามารถใช้ SKT1 ได้ที่เป็นประโยชน์นะคะ ส่วนตัว SKT2 เนี่ย เป็นระดับที่2เนี่ยเทคนิคที่2เนี่ยก็เราก็เอาไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องมีการใช้พลังงานเยอะๆทำงานเยอะๆใช้ต่อมไทรอยด์เยอะๆนะคะ ใช้ เขาเรียกว่าเยอะทุกเรื่องอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะไปใช้ในเรื่องของการ ลดน้ำตาลในเลือดใช่ไหมคะ ลดความดันโลหิต ลดอาการปวดบวมทั้งข้างในข้างนอก ลดภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นในตัว SKT2 จะได้ประโยชน์มากกว่า 1 ส่วนตัว SKT3 เนี่ย ประโยชน์เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่าอยากจะฝึกสมาธิบำบัดเนี่ยที่เป็น ประโยชน์ได้มากที่สุดเนี่ยนะคะ ก็ขอแนะนำให้ฝึก SKT3 ทำอะไรได้บ้าง ลดอาการปวดทุกชนิด ลดอาการผูกเงื่อนปมตั้งแต่ท้องผูก วิงเวียนนะคะ ลดไขมันด้วยนะคะ ลดอาการปวดบวมที่ผิวหนังในคนที่เป็น โรคกรดไหลย้อน คนที่เป็นไมเกรน คนที่มีปัญหาเรื่อง เลือดจะไปลมจะมาปวดประจำเดือนอย่างเงี้ยนะคะ พวกปวดเข่านะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้กับคนที่แบบว่ามีแผลนะคะเรื้อรังก็ใช้ได้ ในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่อง อวัยวะภายในช่องท้องน้อยตั้งแต่กระเพาะปัสสาวะตั้งแต่มดลูกตั้งแต่รังไข่เนี่ย รวมทั้งต่อมลูกหมากด้วยเราก็สามารถที่จะปรับ สภาพของ การไม่สุขสบายเนี่ยเอากลับเข้ามาได้ ส่วนใน SKT4 เนี่ยก็เราก็จะมักจะใช้กับคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคกระดูก โรคกรรมพันธุ์ที่เป็นพันธุกรรมทุกโรคที่เป็นกรรมพันธุ์นะอย่างเช่น พวกที่มีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เป็นกรรมพันธุ์คนที่เป็นเบาหวานประเภทที่1เป็นกรรมพันธุ์แล้วโรคพันธุกรรมทั้งหลายเนี่ยจะเริ่มมาใช้ในตัวที่เป็น SKT4 ส่วนตัว SKT 5 เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นครอบจักรวาล เทคนิคซึ่งค่อนข้างยาก ฝึกค่อนข้างยากแล้วก็ครอบจักรวาล ไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ถ้ามาใช้เทคนิคที่ 5 อย่างเดียวเนี่ยวันละ1ครั้งเนี่ยก็สามารถที่จะดูแลอาการต่างๆที่เราไม่สุขสบายเนี่ยได้เกือบหมด ส่วนตัวที่เป็น SKT 6 เนี่ยเราจะใช้กับกลุ่มที่มีปัญหาในเรื่องเซลล์ผิดปกติอย่างคนไข้ที่เป็นมะเร็ง ผู้ที่นอนติดเตียง พวกที่ไม่รู้สึกตัวแล้วก็จะมาใช้เพราะเขาไม่สามารถจะรับรู้ได้เนี่ยเขาฟังได้แต่ทางหูเคลื่อนไหวไม่ได้เราก็จะมาใช้ตัว SKT 6 ส่วน SKT 7 เนี่ย เลขสูงกว่า 6 เลขสูงกว่า 5 เพราะฉะนั้นประโยชน์ของเลขสูงเนี่ยจะมากเขาเรียกว่ารวบรวมมันจะบวกมาเรื่อยบวกตั้งแต่ตัว S บวกตั้งแต่ตัว K ต้องตัว T บวกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเมื่อบวกเรื่อยๆผลประโยชน์ก็จะมีมากขึ้นไอ้ที่อาการที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยช่วยลดได้ทั้งนั้นเองไม่ใช่ช่วยเขาเรียกว่าหลายคนบอกว่าทำให้หายทำให้ขาดไปไหมคะปรับพอดีนะคะเพราะพ่อหลวงปรัชญาของพ่อหลวงร.9 ก็คือปรับ พอดีพอเหมาะแล้วก็พอควรนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึง เป็นเศรษฐกิจสุขภาพพอเพียงตังไม่ได้ใช้แต่ร่างกายในเรื่องการดูแลสุขภาพส่วน SKT 8 เนี่ยเราจะใช้กับกลุ่มที่ มากกว่า 7 แล้วก็มากกว่า 6 ในกลุ่มที่การรับรู้ไม่ได้เลย อย่างเช่นใครบ้างในเด็กออทิสติก ในเด็กการเรียนรู้ไม่รู้เรื่องคนที่มีอัลไซเมอร์ความจำไม่ได้แล้วนะคะ กลุ่มที่ว่าไม่ฟังใครทั้งนั้นเนี่ย นะคะ ฟังใครก็ไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นจะต้องเริ่มมาใช้ SKT 8 ส่วน 9 กับ 10 เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้กับกลุ่มที่ ตั้งแต่ 6 มาแล้วล่ะ End of life ก็คือคนที่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่เรานอนนิ่งๆอยู่ที่บ้านแล้วไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเนี่ยเราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นถามว่า ตัวประโยชน์ของสมาธิบำบัด SKT เนี่ยก็เรียกว่าตั้งแต่เส้นผม จนกระทั่งถึงปลายเท้าทั้งข้างนอกข้างใน เพราะนั้นสิ่งที่ เหมือนที่พ่อหลวงท่านบอกว่าเนื่องจากว่าตั้งแต่ดิน ตั้งแต่พื้นดิน ขึ้นไปสู่สูงสุดพระองค์ท่านดูแลตั้งแต่พื้นหญ้าใช่ไหมคะจนกระทั่งไปถึงท้องฟ้าทำน้ำฝนให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสมาธิบำบัด SKT ที่ใช้ปรัชญาพระองค์ท่าน เราก็ดูแลตั้งแต่รากหญ้าจนไปถึงเบื้องบน เพราะฉะนั้นคนที่จะไปสู่เบื้องบนคือ end of life ก็คือส่งให้ไป สามารถที่จะสุขสบายในช่วงระยะสุดท้ายของชีวิต เพราะนั้นในตัวสมาธิบำบัดจึงเริ่มมีประโยชน์ตั้งแต่ คนที่เป็นหนึ่งเซลล์ก็คือแม่พ่อแม่กำลังตั้งครรภ์หรือพ่อแม่กำลังอยากจะมีลูกเล็กๆจนกระทั่งสุดท้ายระยะสุดท้ายของชีวิตไม่ว่าจะอายุเท่าไหนถ้าเราปฏิบัติสมาธิบำบัดเราก็จะพอดีพอเหมาะพอควรแล้วก็ติดอยู่กับเราไปแล้วก็จะได้เขาเรียกว่าทำประโยชน์ให้กับตัวเอง ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งระยะสุดท้ายของชีวิตนะคะ เหมือน S ตัวสุดท้ายก็คือ Save Self แปลว่า ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยเพราะนั้นเราไปดูคนอื่นเนี่ยเราดูไม่ได้ เราต้องดูตัวเองนั้นตัวสมาธิบำบัดจึงเริ่มจากตัวเอง แล้วก็สิ้นสุดที่ตัวเองค่ะ